สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระประทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่ 5/1027 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งเปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 135 คนจากการประเมินความรู้ความสามารถขั้นพื้นฐานระดับชาติหรือ NT คะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้านสูงกว่าระดับประเทศส่วน O-NET คะแนนเฉลี่ยในสาระการเรียนรู้ทั้ง 4 สาระยังต่ำการแก้ไขเริ่มจากประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อทราบปัญหาการเรียนจำแนกจัดกลุ่มดูพื้นฐานนักเรียนเก่งส่งเสริมอ่อนซ่อมเสริมและสอนเพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์จากสิ่งที่อ่านเน้นการฝึกทำซ้ำๆและจัดครูเข้าอบรมเพื่อนำมาปรับใช้โดยเฉพาะกลุ่มที่อ่านและเขียนไม่คล่องมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ 12 คน และจากพระราชกระแสรับสั่งที่ทรงเป็นห่วงนักเรียนที่ต้องเรียนออนไลน์ในช่วงโควิดโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารได้สนองพระราชดำริจึงจัดหาหนังสือเพื่อส่งมอบให้แต่ละโรงเรียนต่อไปแบ่งเป็นหนังสือระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเน้นสรุปบทเรียนแบบฝึกหัดและโจทย์ฝึกทำส่วนมัธยมศึกษาตอนปลายจัดหา 7 รายวิชาเน้นสรุปเนื้อหาโจทย์ปัญหาและแนวข้อสอบเพื่อเตรียมเข้าศึกษาต่อชมรมศิษย์เก่าร่วมกันสนับสนุนสนามเด็กเล่นจากยางรถยนต์และมีศิษย์เก่าครุทายาทที่กลับมาเป็นครูตชด.สอนที่นี่หนึ่งนายทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนได้ใช้สื่อการสอนมาร่วมบูรณาการทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นเน้นการคิดการปฏิบัติการมีส่วนร่วมทำให้ผลการเรียนดีขึ้นมีการเรียนการสอนหลักสูตรสมเด็จย่าเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาพระราชประวัติพระราชกรณียกิจพระเกียรติคุณและทำกิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้ทับแห้งตามรอยสมเด็จย่าเพื่อเรียนรู้เรื่องเวลาเป็นของมีค่าและทำการ์ดดอกไม้และส่งจำหน่ายร้านภูฟ้าจำนวน500แผ่น ส่วนโครงการฝึกอาชีพโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการแข่งขันงานประดิษฐ์ระดับป.1 ถึงป.3 จากผลงานการทำช่อดอกไม้ดอกกันเกรากลัดเสื้อจากรังไหมที่มีผู้สนใจสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องและส่งไปจำหน่ายที่ศูนย์โอท็อปนอกจากนี้ยังต่อยอดทำเกสรจากตะไคร้และกระเทียมเพื่อไล่ยุงส่วนการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือใช้สูตรสารสกัดจากขมิ้นชันเพื่อช่วยถนอมมือผู้ปกครองในชุมชนหมุนเวียนมาช่วยประกอบอาหารโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีเพียงพอยกเว้นถั่วเมล็ดแห้งจึงได้ขยายพื้นที่ปลูกถั่วเขียวถั่วลิสงถั่วมะแฮะผักกินใบและไม้ผลให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงทั้งการปลูกพืชผักประมงปศุสัตว์และการใช้หญ้าแฝกให้เกิดประโยชน์เพื่อสร้างประสบการณ์ความภาคภูมิใจ และเสริมวิชาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นการแปรรูปอาหารโดยกลุ่มแม่บ้านมาส่งเสริมและการขยายพันธุ์ไม้จำหน่ายต่อไป โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเรื่องการดูแลความสะอาดส่วนบุคคลและส่วนรวมจะได้อยู่รอดปลอดภัยไปด้วยกัน
ยิ่งสมัยนี้มีโคโรนา ไวรัสก็ ผู้มีที่มี ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือบุคลากร ทางการแพทย์สาธารณสุข ที่จะต้องสอนเรื่อง มาตรฐานความสะอาด อยากจะเห็น ที่กิจกรรมก็จะมีเรื่องเจลล้างมือ แล้วก็ ที่ให้ก็ จะเป็นสบู่ล้างมือ แล้วก็ อาจจะ เรื่อง ความสะอาด ใน ส่วนบุคคล แล้วก็ความสะอาดของบ้านเรือน แล้วก็ หมู่บ้านพื้นที่โรงเรียน <coughs> เรื่องนี้ก็กลับกลายเป็นความสำคัญที่ จะต้อง ระวังกัน ไป แล้วก็ถ้าเราระวังได้ดีก็ จะปลอดภัยแม้แต่เรามีวัคซีนก็ยังสู้เรื่อง การระวังตัว <coughs> ตัวของบุคคล เองไม่ได้ แล้วมันจะทำให้ ไม่มี โรคภัยต่างๆ มันก็ลำบากเหมือนกัน
เวลา 12:56 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระประทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชำปะโตตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่
สายด่วนจากจุดเกิดเหตุได้นำหน่วยงานที่เข้าร่วม
6/1028 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โอกาสนี้ครูใหญ่กราบบังคมทูลรายงานข้อมูลพื้นฐานของชุมชนที่ยังประสบปัญหาเส้นทางชำรุดซึ่งอบต.อาโพนได้จัดสรรงบประมาณทำถนนคอนกรีตและปรับปรุงส่วนต่อขยายให้ดีขึ้นส่วนผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำรินักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่
ชดำริ
11 คนส่งชื่นชมที่ทุกคนตั้งใจเรียนมีพระราชดำริให้พยายามทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือให้มากสืบค้นความรู้เพิ่มเติมทั้งความรู้ที่สนใจและความรู้ทั่วไปจะได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพ
กรมชลประทาน
กิจกรรมอื่นๆที่ทอดพระเนตรเช่นชมรมศิษย์เก่าปัจจุบันมีสมาชิก 534 คนช่วยพัฒนาโรงเรียนมาโดยตลอดส่งชื่นชมสมาชิกทุกคนที่ร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียนถ้าใครมีปัญหาอะไรก็แลกเปลี่ยนข้อคิดกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะได้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันถึงแม้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี กิจกรรมห้องสมุดนักเรียนสนใจอ่านหนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กมากที่สุดมีกิจกรรมพี่อ่านหนังสือให้น้องฟังมีพระราชดำริว่าในห้องสมุดควรจะมีหนังสือที่หลากหลายให้ศิษย์เก่าได้อ่านเพิ่มเติมเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากลำบากนักเรียนนักศึกษาต้องเรียนออนไลน์หากมีหนังสือแนะนำบทเรียนในชั้นที่สูงขึ้นไปก็น่าจะมีเพิ่มเติม กิจกรรมปลูกพืชสมุนไพรรวบรวมมาปลูกในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องสรรพคุณของพืชสมุนไพรและเป็นการต่อยอดไปสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีการเลี้ยงสัตว์ทำประมงและปลูกพืชวันนี้มีสาธิตการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์แจกให้คนในชุมชนเพื่อขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนต่อไป กิจกรรมการสอนวิชาภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้สาธิตเรื่องการใช้ verb to be is am are ใช้เพลงประกอบการสอนทำให้นักเรียนกระตือรือร้นและสนใจเรียนมากขึ้น กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสาธิตการทำมะม่วงกวนทำสบู่สมุนไพรจากขมิ้นชันนักเรียนสามารถทำเองได้ทุกขั้นตอน กิจกรรมอนุรักษ์ดินและน้ำมีครูป่าไม้ช่วยสอนเรื่องการอนุรักษ์ความหลากหลายทางพันธุกรรมพืชซึ่งมีความสำคัญคู่ไปกับการทำเกษตรส่วนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนสาธิตการประชุมสหกรณ์นักเรียนสมาชิกทุกคนร่วมกันออกความคิดและยกมือลงมติเป็นการเรียนรู้ตามหลักประชาธิปไตยตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชำปะโตปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 142 คน ครูตชด 9 นาย ครูอัตราจ้าง 2 คน นักเรียนส่วนใหญ่มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ เติบโตสมวัย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทชื่นชมที่ทุกๆหน่วยงานร่วมกันดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริประสบผลสำเร็จดี
ทำมา คิดว่า40 กว่าปีสำหรับ ที่ทำโรงเรียนตชด.แล้วก็ ตอนที่ได้ ตอนเสด็จ รัชกาลที่ 9ในการเยี่ยม ก็ ตอนเสด็จมาตั้งแต่ อายุ ประมาณ 15-16 ก็ เหมือนกับทำมา ประมาณ50 ปีแล้วก็ รู้สึกว่า ทำแล้ว ก็ที่มีความรู้อะไรมีความสามารถอะไรก็ มาแบ่งปันช่วยแล้วก็คนที่เขามีความรู้แล้วเราไม่รู้ก็ได้รับ ความรู้ที่จะมาทำงานต่อไปก็อย่างนี้ก็ จึงได้รู้สึกขอบคุณทุกคน